สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรื่องสนามเวกเตอร์หรือ vector field เราจะประยุกต์เรื่องสนามเวกเตอร์นี้ยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ เสนออาจารย์ธีรพงษ์ล่าอินเชื้อ เราจะเริ่มกันด้วยบทนิยามของสนามเวกเตอร์กันก่อนนะครับ ถ้าแต่ละจุด x y z ของบริเวณในปริภูมิ3มิติ สอดคล้องกับเวกเตอร์ f ที่ x y z 1 เวกเตอร์แล้ว เรียกเวกเตอร์ f ที่ x y z ว่าสนามเวกเตอร์หรือ vector field ครับ เราจะประยุกต์กับเรื่องสนามแม่เหล็กหรือ magnetic field ในรายวิชาฟิสิกส์ครับ magnetic field สนามแม่เหล็ก เป็นสนามเวกเตอร์ชนิดหนึ่ง โดยที่แต่ละจุด x y z ใด ๆ บนสนามแม่เหล็กมีเวกเตอร์พุ่งออกมา 1 เวกเตอร์ โดยมีทั้งขนาดและทิศทางส่งแรงไปยังสารแม่เหล็ก สารแม่เหล็กคืออะไรนั้น สารแม่เหล็กคือสารที่เกิดแรงดูดกับแท่งแม่เหล็กได้ เช่น เข็มทิศ เหล็ก นิกเกิล หรือโคบอลต์นั่นเองครับ ต่อไปแม่เหล็ก magnet magnet คืออะไร magnet คือสารที่ดูดและผลักกันเองได้ และสามารถดูดสารแม่เหล็กได้ด้วย แรงที่เกิดขึ้นระหว่างขั้วแม่เหล็กจะเป็นแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยา คือแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางตรงกันข้ามกันครับ แรงระหว่างขั้วเหนือกับขั้วเหนือจะเกิดแรงผลักกัน โดยขั้วเหนือทั้งสองขั้วจะส่งแรงออกไปทำให้เกิดแรงผลักกันครับ ต่อไปแรงขั้วใต้กับขั้วใต้จะเกิดแรงผลักเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากมีแรงส่งเข้าหาขั้วใต้ทั้งสองขั้วทำให้เกิดแรงผลักกันครับ ต่อไปแรงระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้จะเกิดแรงดูดกัน โดยที่ขั้วเหนือส่งแรงดูดไปยังขั้วใต้ครับ เส้นแรงแม่เหล็ก magnetic line of force คือ เส้นที่แสดงทิศทางของแรงลัพธ์ หรือเส้นที่แสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กลับที่จุดนั้น โดย 1. เส้นแรงแม่เหล็กรอบๆแท่งแม่เหล็กจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง2มิติ และพุ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ แต่ภายในแท่งนั้นต่างกันนะครับ จะพุ่งจากขั้วใต้ไปยังขั้วเหนือครับ 2. เส้นแรงแม่เหล็กโลกบนพื้นที่เล็กๆ จะมีลักษณะเป็นเส้นขนานกันพุ่งไปทางทิศเหนือของภูมิศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่บนโลกที่กว้างใหญ่ ถือเข็มทิศ เข็มทิศนั่นแหละครับ จะบอกได้ว่าเส้นแรงแม่เหล็กณจุดนั้น จะมีลักษณะเป็นเส้นขนานพุ่งไปหาทิศเหนือของภูมิศาสตร์ครับ 3. เส้นแรงแม่เหล็กไม่ตัดกัน 4. บริเวณใดที่ไม่มีแรงแม่เหล็กผ่าน บริเวณนั้นจะไม่มีสนามแม่เหล็ก และเรียกจุดนั้นว่าจุดสะเทินครับ ต่อไปเปรียบเทียบสนามแม่เหล็กบนโลก เมื่อนำแท่งแม่เหล็กแขวนให้วางตัวอยู่ในแนวระดับ และสามารถหมุนได้อย่างอิสระแล้วขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็กนั้นจะชี้ไปทางขั้วโลกเหนือครับ แสดงให้เห็นว่าที่ขั้วโลกเหนือนั้นมีสนามแม่เหล็กที่เป็นขั้วใต้ และที่ขั้วโลกใต้ จะมีสนามแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือด้วยครับ ในที่ตรงนี้ก็จะสรุปได้เลยนะครับว่า บนโลกนั้นมีสนามแม่เหล็กอยู่ทั้งโลก และสนามแม่เหล็กนั่นแหละครับ คือสนามของเวกเตอร์ที่มีทั้ง ขนาดและทิศทางนั่นเองครับ ผมนายพิรุณจันโสดา รหัสนิสิต 61203260 เลขที่ 53 ขอขอบคุณแหล่งที่มา ขอบคุณสำหรับการรับชม หากใครมีข้อสงสัยใดๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ